ชื่อคุณอะไรคะ
ดุษฎีค่ะ
คุณสลีชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อท็อปค่ะ
คุณท็อปนะคะ ครับตอนนี้เรียนอยู่เอ็นอะไรคะ
N1 ค่ะ
ค่ะ ปัจจุบันทำงานหรือศึกษาอยู่คะ
ทำงานค่ะ
ค่ะทำงานเกี่ยวกับอะไรคะ
ก็อยู่ฝ่ายบุคคลนะคะ
ค่ะ
แต่ใช้ภาษาญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ อยากเรียนถามคุณท็อปว่ามีแรงบันดาลใจอะไรบ้างคะที่อยากจะเรียนกับอาจารย์นะคะ
ก็อยากสอบ N1 ให้ผ่านค่ะ
ค่ะ แล้วเมื่อได้มาเรียนกับอาจารย์แบงค์แล้วประทับใจอาจารย์ตรงไหนบ้างคะ
ก็รู้สึกอาจารย์ทุ่มเทนะคะในการสอนแล้วก็อยากให้นักเรียนเนี่ยผ่านทุกคนจริงๆนะคะ ก็สละเวลา ก็คือสอนมากกว่าเวลาที่กำหนดไว้อะค่ะ ก็ประทับใจตรงนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะสนุกสนานอาจารย์ก็จะมีมุกตลกๆบ้างอะค่ะ
ท็อปมีอะไรจะฝากบอกถึงอาจารย์แบงค์บ้างคะ
ก็รู้สึกขอบคุณอาจารย์อะนะคะที่สอนด้วยความทุ่มเทอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คิดว่าอาจารย์ก็คงต้องเหมือนกับทำการบ้านหนักเหมือนกันในการที่จะมาสอนนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณท็อปค่ะ
ค่ะ